สวัสดีตอนเช้าที่ตลาด12ปันนาเนาะ ที่นี่ข้างบนเนี่ยเขาก็มีโรงแรมเหมือนกันนะชื่ออะไรชุนอยู่โฮเทลเนาะ เดี๋ยวเรา จะไปเดินดูที่ตลาด ว่าเขามีอะไรขายบ้างเนาะ ตอนนี้ก็จะมีที่เป็น ที่จอดรถเป็นสกูตเตอร์นะส่วนมากจะเป็นสกูตเตอร์ไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าที่นี่จะใช้ไฟฟ้าเป็นส่วนมากในประเทศจีน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขามี อะไรขายกันบ้างนะ ที่12ปันนานี่ ก็ห้ามให้รถมอเตอร์ไซค์ห้ามเอาสุนัขเข้ามานะ เดี๋ยวจะถูกขายได้เนาะ มันก็เป็นตลาดนะ ตรงนี้ก็มีจุดที่นั่งรอ ฝั่งนี้ก็จะ ผมมาสายหน่อยนะตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณสัก7 โมงกว่า นะที่นี่ ก็จะ มีเป็นอะไรเอ่ยเป็นสับปะรด มีทุเรียนด้วย มีมะพร้าวมะขามแล้วนี่โอ้โหเขามีกำลังหุงข้าวหรือเปล่านะ อบไป เขาเรียกว่าหม้อข้าว เร่งความดันเนาะ โอ้นี่ไงหมู นี่หมูเขาขายเป็นหมูแบบคล้ายๆหมู แบบนี้เลยอู้น่ากินมากเลย เป็นหมูแห้ง ขายเป็นชิ้นนะ ไม่รู้ชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้ น่ากินมากแล้วจะมีเป็นพวกไส้กรอก นู่นลูกค้าหมูแบบนี้ ที่เราชอบดูในรายการทีวีเนาะ เป็นหมู ไอ้นี่หน่อย ไม่รู้ว่าเขากินสุกกินดิบเดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้กินบ้างนะตอนนี้พ่อค้ารับมีดแล้ว <laughs> เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นทุเรียนนะและผลไม้ต่างๆนะ มีไก่นะ มีขายไก่ขายทุเรียนช่วงนี้ลิ้นจี่ออกนะลิ้นจี่ที่นี่เป็นลูกใหญ่ๆมากเนาะ ก็ในเมืองจีนก็ลิ้นจี่ก็ออกพอดีตอนนี้เป็น ร้านเครื่องปรุงนะร้านเครื่องปรุงต่างๆมีร้านกุ้งมีกุ้งสด มีพวกกุ้งพวกอาหารทะเลเนาะอยู่ตรงนี้ คุนหมิงนี่ห่างทะเลเยอะมากนะ เนี่ยเป็นอะไรเนื้อขายหมูตรงนี้เป็นหมูสดเนาะ เป็นหมูสด ตรงนู้นเป็น ส่วนมากคนจีนชอบกินหมูหรือเปล่านะ อันนั้นชอบกินหมู ตรงนี้จะมีอะไรอุ้ย มีเขียดมีกบโอ้ ตรงนี้เขามีเขียดมีกบขายนะโอ้ยลื่นลื่น มีกบมีเต่าด้วย เขาขายกบขายเต่านะมีปลาไหล แล้วอันนี้ก็จะเป็นหอย เป็นหอยนาหอยจุ๊บหอยเล็กๆเนาะ มีเต้าหู้ อันนี้จะเป็นคล้ายๆข้าวต้มนะ ก็จะประมาณนี้ตอนนี้ ที่นี่พื้นมันลื่นอู้มีตะภาพด้วย นี่ไงมีตะภาพสองสายพันธุ์เลยมีแบบมีหาง มีแบบมีหางกับแบบมีหางตัวนี้เป็นกบ มีตะภาพมีปลาไม่รู้มันเป็นปลาอะไรเนาะ อ๋ออันนี้จะเป็นเนื้อ นี่มีปลานิล มีปลานิลขายด้วย ตรงนี้เป็นปลาครับ มีปลาช่อนปลาชะโดอันนี้ปลาดุกน่าจะเอาไป เฮ้ยมันเหมือนปลาดุกแต่มันไม่ใช่ปลาดุกเนาะปลาหมูหรือเปล่า เนี่ยปลาหมู ตัวนี้เป็นโซนขายผัก มีของ มีปลาเนี่ยออกปลาตัวนี้ดิ้นออกมาตายนะ นี่ก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะมีต้นหอม นี่ เขาอยากแบบเจอหอมญี่ปุ่นเนี่ยแบบอันใหญ่ อู้ เดินตลาดนี่แบบ ของเขาเยอะจริงๆเนาะ เนี่ยมีของใหญ่ๆฝักใหญ่ๆ ทุกอย่างใหญ่หมดเลยนะ รวมทั้งแม่ค้าก็ตัวใหญ่ๆโอ้ มีขายพริกผักเขาสดมากแล้วก็ ผักเขาเนี่ย มีแต่อันใหญ่ๆเลยนะดูดิ ดูผักเขาดิดูต้นหอมก็ดิ นะ เขาปลูกคืออากาศเขาดีนะผมนั่งรถมาจากคุนหมิงมาทางกู้เอ๋อเนี่ยเขา มีฟาร์มเรียกฟาร์มได้ไหมนะเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรกันเยอะมากเนาะ มันก็จะเป็นหน่อไม้น้ำผึ้งนะแล้วก็สับปะรด อันนี้จะเป็น พวกมะม่วง แต่อันนี้ลูกอะไรกันไม่รู้ อันนี้คล้ายๆลูกแอปเปิลนะแต่ไม่น่าจะใช่ลูกแอปเปิลนะ อู้ดูหมูกรอบเขาดิ หมูกรอบเมือง สิบสองปันนานี่คือใหญ่มาก ต้มขาหมู เห็ด อันนี้คือเห็ด จะมีชนเผ่าเนาะที่เขา ขายเป็นเห็ดเนาะ น่าจะเป็นมงหัวหรือเปล่าเนาะน่าจะเป็นมงแดงเนาะขายก็เก็บของมาจาก บนภูเขาอะไรเนี่ยแล้วก็ผักนะก็จะมีเป็นเห็ดเนาะ แต่เรายังสื่อสารเขาอู้ตรงนี้มีเป็นเห็ดหมดเลยเขาขายเหมือนกันนะตอนเช้า
刚刚才接过来呢。
เป็นน่าจะเป็นพันธุ์เห็ดที่เขาฮิตกินตอนนี้นะแล้วก็มี เนี่ยเจ้าของร้านก็คงอนุญาตให้แบบนั่งขายได้เนาะ เพราะที่นี่ชนเผ่าเยอะมากเนาะ คุนหมิงนี่ มีเป็นกล้วยนะแล้วก็หน่อไม้ อันนี้ก็จะเป็นพวกหน่อไม้ต่างๆเนาะ โอ้ตัวนี้ เขาเรียกว่าเครื่องเทศที่อยู่ในดินนะ มีทั้งอะไรเนี่ยเป็นคล้ายๆแครอทเนาะ แล้วก็มีขิงมีข่านะแล้วก็ หลายๆอย่าง แต่ที่ขายไม่ได้คนอู้อันนี้มีเป็นแบบเครื่องในวัวแล้วก็จะเป็นเนื้อเนาะ นี่มีปลาจระเม็ดน้ำจืดเนาะ นี่เขาก็ทำปลากันไป ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เนาะ นี่ขนมนี่ผลไม้นี่ไม่ต้องห่วงเลย ที่น่าคนจีนเขาไม่ชอบกินหวานมากเพราะว่าเขามีผลไม้ดีๆกิน เยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าผลไม้จะเป็น ผลไม้ท้องถิ่นนะของเขาฝั่งนู้น ก็จะมีขายเป็นผักอะไรพวกนี้นะอันนี้จะมี ขายเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะ แล้วก็เป็นเห็ดต่างๆเขากำลังจัดเห็ดนะไม่รู้มีเห็ดอะไรบ้างนะ มีเห็ดหลายอย่างเลย นี่ก็เป็นเห็ดสีเหลือง ตอนนี้มะม่วงที่นี่น่าจะเริ่มออกนะเพราะว่าเขาขายมะม่วงเยอะมากเนาะโอ้ ฝั่งนู้น อันนี้เป็นมะเขือเทศโอ้เป็นเหมือนที่แบบ มะเขือเทศน่าจะเป็นกินแบบคล้ายๆผลไม้เนาะ แล้วก็มีเป็นของยำต่างๆนะมีถั่ว อันนี้มาโซนนี้มีแต่ถั่วอย่างเดียว มีถั่วมีหน่อไม้ อ๋อ ในฝั่งนี้ก็เริ่มเปิดร้านแล้วเนาะ ทีนี้เขาจะหุงข้าวแล้วนะ หุงข้าวก็จะเป็นหุงข้าวที่ใช้ฟืนก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นอบไอน้ำนะ เนี่ยเป็นแบบอบไอน้ำเลยเดือดปึ๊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 ดเลย โอ้น่าจะเป็นหุงทำข้าวต้มนี่แหละเนาะ นี่เป็นเห็ด แล้วรถเก็บขยะก็เข้ามาตอนนี้ <laughs> คือเขาสามารถวิ่งเข้ามาข้างในได้ลึกเลยนะ โอ้ นี่เป็น พวกเครื่องเทศต่างๆและนี่จะเป็นพวกพริกแล้วก็ของยำต่างๆเนาะที่เขาเป็นของดอง มีพริกมีของดองดู มีแต่ของน่ากินอยู่เหมือนกันนะ